ผมอุตส่าห์เก็บตั๋วมาแบบระยะเวลาหนึ่งเลยนะผมสำหรับการเก็บตั๋วกาชาตรงนี้ ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมาก เช่นแพ็กเกจ 988 รูบี้จากราคาปกติ 1,990 บาท เหลือเพียงแค่ 1,350 บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลย นอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30% หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่เกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เราจะมาทำการเปิดตามล่าเรนเจอร์ตัวหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ผมได้ข่าวมาว่าบน top ใช้กันเพียบเลยนะครับผมเนื่องจากว่าความสามารถค่อนข้างที่เกรียนนั่นเอง และช่วงเวลาที่ผมเปิดก็เป็นช่วงดึกเลยนะครับผมอ่ะก็มากันดึกๆเลยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาตามล่าเรนเจอร์ตัวหนึ่งละกันก็เป็นในด้านของมูนหุ่นไล่กานั่นเองบอกเลยว่าเรนเจอร์ตัวนี้นะผม combo ความสามารถใช้งานดีมากๆผมไม่ว่าจะเป็นร่างโคลนเพื่อนกับร่างโคลนตัวเองนะผมโอ้โห ก็โอ้โหติดดีมากๆผมสำหรับความสามารถตรงนี้ ส่วน rate การติดความสามารถทางด้านของโคลนนิ่งเพื่อนผม rate การติดอยู่ที่ 30 เปอร์นั่นเองอ่ะปล่อยเรนเจอร์ประมาณ 3 ตัวมีโอกาสติด 1 ตัวนะผมอ่ะประมาณ 3-4 ตัวก็จะติด 1 ตัวนั่นเองสำหรับความสามารถนี้ผมรู้สึกว่ามีความที่แบบมันติดดีเป็นพิเศษนะผมในเดือนนี้ไม่รู้ว่าจะติดจนถึงแบบสิ้นเดือนไหมหรือว่าแบบพ้นเดือนไปแล้วยังจะติดดีแบบนี้ไหมอันนี้ก็ค่อยไปทดสอบกันอีกทีนะผมแต่ตอนนี้คือเดี๋ยวเรามาตามล่ากันเลยนะผมว่าเราจะเปิดได้ทางด้านของตัวมูลหุ่นไลกาตรงนี้ไหมนะผมตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าได้มารีวิวเพียงแค่140ก็ถือว่าโหดมากแล้วนะผมเพราะว่า ถ้าใครที่พอจะมีเรนเจอร์เก่งๆนะผมบอกได้เลยว่าโอ้โหใช้งานได้แบบยาวๆเลยแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยมีเรนเจอร์หรือว่าเพิ่งจะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้เป็นแสงมืด max ตัวแรกของทีมอันนี้ต้องทำใจไว้หน่อยละกันเนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่พึ่งทีมรอบข้างค่อนข้างที่เยอะนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นเรนเจอร์ตัวเปราะบางนั่นเองโอ้โหโททีมาแต่ไกลเลยนะผมอ่ะก็ค่อนข้างที่เกลือหนักมากๆผมสำหรับการเปิดกาชารอบนี้สำหรับ ID ป้ายแดงผมเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนื่องจากว่าผมมีแผนที่จะปั้นตัวหนึ่งนะผมย้อนหลังอ่ะก็ค่อยติดตามกันละกันว่าผมจะปั้นตัวไหนโอ้โหมูนซูเปอร์มูนมาแต่ไกลเลยนะผมสำหรับซูเปอร์บลูมูนอ่ะก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยแบบดีสักเท่าไหร่นะผมส่วนตัวผมคิดว่าใครที่แบบอยากจะเอามาเล่นจริงๆก็ต้องเป็นทีมแบบล่างๆจริงๆแล้วนะผมแถวๆลีกทองแดงน่าจะใช้งานได้นะผมอ่ะถ้าเป็นลีกเงินก็ไม่น่าจะมีใครใช้แล้วโอ้โหผ้าคลุมพูดมาแต่ไกลเลยนะผมอ่ะสำหรับใครนะผมที่เกลือแล้วก็ไม่มีรูบี้นะผมแนะนำเลยว่าไปเติมกันได้ที่เพจนี้ได้เลยนะผมก็เป็น In Black M เติมเกมนั่นเองก็สำหรับใครที่แบบกำลังมองหาเพจเติม Ruby Ranger หรือว่าแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกมากๆผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจนี้ได้เลยบอกได้เลยว่าแพ็ค988 Ruby นะผมขายเพียงแค่ 1,350 บาทเพียงเท่านั้นแล้วผมอ่ะอีกอย่างหนึ่งคือยิ่งเติมเยอะยิ่งลดเยอะนะผมมีแพ็กเกจแบบค่อนข้างที่เยอะมากๆผมและอีกทั้งถ้ายิ่งเหมาแพ็กเกจก็ยิ่งลดไปอีกครับผมอ่ะลดสูงสุดถึง 30% เลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะก็สำหรับ ID นี้เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID โทวะซึซึนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่า ID นี้มีเรนเจอร์ธาตุมืดค่อนข้างที่เยอะมากๆครับผมอ่ะในคลังก็ยังมีตัวของแซลลี่พิชเชอร์อยู่เลยนะผมบอกได้เลยว่าถ้าผมเปิดได้ตัวของมูลหุ่นไลกาผมก็ยังลังเลอยู่นะผมว่าผมจะปั้นตัวของพิชเชอร์หรือว่าหุ่นไลกาดีตัวของหุ่นไลกานะผมเป็นตัวทางด้านของตัวป่วนจ๋าๆเลยนะผมใครที่ใช้ก็แบบว่าใช้ได้ดีมากๆแต่เรนเจอร์ตัวนี้ก็จะติดปัญหาตรงที่ว่าเปราะบางตายง่ายนะผมความสามารถ9ดาวที่ผมแนะนำมี2ความสามารถหลักๆก็จะมีพีชีพกับความสามารถ last attack นั่นเองแต่ส่วนตัวผมคิดว่า last attack ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าถ้าตายปุ๊บมันสุ่มติดความสามารถ1ความสามารถก็จริงแต่ว่าความสามารถหลักๆแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์นะผมส่วนตัวผมคิดไว้ว่าเรนเจอร์ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วที่เขาเอามาใช้กันเพราะว่า combo ความสามารถทางด้านของ hyper นั่นเองถ้าเป็นไปได้อยากจะใช้เป็นพีชีพ2มากกว่าเนื่องจากว่าถ้าตายปุ๊บก็จะสุ่มติดฝ่ายตรงข้ามตายไปด้วยนะผมก็เลยเป็นความสามารถที่ผมค่อนข้างที่แบบเชียร์ความสามารถนี้มากที่สุดนะผมสำหรับรอบนี้มาก็มาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้ไหมสำหรับรอบนี้ ID นี้ถ้าได้มามีโอกาสที่จะปั้น max นะผมเนื่องจากว่ากบก็น่าจะเหลือในคลังอยู่ประมาณนึงแหละถ้ามีไม่เยอะผมก็จะบวกไว้ก่อนนะผมมาโอ้โหตัวแรกเป็นโคนี่แชมเปญผมตัวนี้ไม่ค่อยใช้ดีสักเท่าไหร่แล้วนะผมณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเป็นเรนเจอร์ตัวครบรอบ3ปีนั่นเองผมโอ้โหออกมานานมากๆสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ damage ไม่ค่อยแบบพึ่งพาได้แล้วนะผมส่วนใหญ่จะเป็น damage สะสมมากกว่าตัวของรถขนแอปเปิลก็เหมือนกันผมตัวนี้เคยติด beta มาก่อนเพราะว่าเป็นตัว buff อมตะถึง17วินาทีเลยนะผมแต่สมัยนี้ก็โอ้โหแบบแทบจะใช้งานไม่ได้นะผมอ่ะใครที่อยากจะไปทำ p100ก็ไม่ว่าเหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้มาโอ้โหมูลอัศวินศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ก็เคยเก่งมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้ก็ใช้ไม่ดีแล้วนะผมโอ้โหได้แต่ตัวยุคเก่าๆเลยนะผมอยากได้ตัวทางด้านของโดราทีก็ได้นะผมหรือว่าตัวของแซลลี่กับสิงโตนั่นเองบอกได้เลยว่าเรนเจอร์ตัวนั้นค่อนข้างที่เก่งมากนะผมและผมก็ได้รีวิวไปแล้วด้วยนะผมใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้นะผมตัวต่อมาเป็นเลดลัปเตอร์แซลลี่นะผมโอ้โหตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ออกเป็นเซต7ดาวค่อนข้างที่เยอะมากๆนะผมรอบนี้ ไม่รู้ว่าช่วงเวลาที่ผมเปิดเป็นช่วงหลุด rate หรือว่าแบบช่วงที่เขาปล่อยของไหมนะผมเพราะว่าช่วงที่ผมเปิดโอ้โหมันเป็นช่วงดึกแล้วนะผมอ่ะช่วงดึกๆก็ไม่น่าจะมีใครเปิดผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดนั่นเองเพราะว่าช่วงนี้นะผมหลายคนก็คงจะนอนแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบดึกจริงๆนะผมอ่ะก็ใครที่แบบไม่แบบอ่ะขยี้ตามมาดูก็คงไม่รู้นะผมช่วงนี้โอ้โหได้เบาเตียวหุยมาผมน่าจะพูดมากไปหน่อยนะผมก็เลยได้แต่ตัวเก่าๆมานะผมสำหรับตู้ธาตุมืดตรงนี้ถามว่าควรเปิดไหมส่วนตัวผมมองว่ามองข้ามไปเลยนะผมเนื่องจากว่าแซลลี่2ตัวนี้ถามว่าใช้งานดีไหมก็ใช้งานดีแต่ว่าเป็นตัวเสริมมากกว่าอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าให้ผมแนะนำเปิดตู้กาชาตู้ใหม่ดีกว่าจะมาเปิดทางด้านของตู้แสงมืดตรงนี้นะผมอ่ะก็ เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง ID ป้ายม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยว่า ID นี้ผมต้องการมากๆ เนื่องจากว่า ID นี้ผมไม่มีเกียร์ลดระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่นั่นเองผมก็เลยต้องการเรนเจอร์ตัวนี้มาเป็นตัวเสริมทีมผมอ่ะหลักๆแล้วผมก็น่าจะใช้เพียงแค่เลเวล140 ไปก่อนเนื่องจากว่าไม่มีกบปั้นนั่นเอง ถ้าผมได้ตัวของโดลาทีมาหรือว่าตัวของแซลลี่ คีทางด้านของซิงโตตรงนี้ผมตรงนี้ผมก็จะใช้เหมือนกันในร่าง hyper เพราะว่าผมจะมาเน้น combo ความสามารถทางด้านของ hyper นั่นเองผมเพราะว่าหลักๆแล้ว ID นี้ผมต้องการเกียร์ระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่แต่ไม่ค่อยมีใช้นะผมก็เลยอยากได้ตัวนี้มาเรียกเพื่อนออกมาเสริมทีมให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองอ่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะผมว่าผมจะเปิดได้ไหมสำหรับ 2 ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวของบราวน์นะผมตัวนั้นผมแทบจะลืมไปด้วยซ้ำนะผมโอ้โหขี่เมฆมาแต่ไกลเลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวเกลือในตู้กาชาที่เกลือมากๆนะผมอ่ะก็หลายๆคนก็คงจะรู้นะผมว่าเรนเจอร์ตัวนี้แบบอยู่กับเกมนี้มานานแค่ไหนกันแล้วนะผมอ่ะก็สำหรับใครที่เปิดได้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าเปิดได้อะไรกันแล้วบ้าง หรือใครที่ไปเปิดเกียร์บ้าง หรือใครที่จะแบบว่าจะเก็บไปรอโคลาโบ อันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เหมือนกัน ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะผมมาก็มาลุ้นกันต่อยาวๆเลยนะผมว่าผมจะได้ตัวดีๆกับเขาไหมสำหรับ ID นี้ ผมอุตส่าห์เก็บตั๋วมาแบบระยะเวลาหนึ่งเลยนะผมสำหรับการเก็บตั๋วกาชาตรงนี้มาโอ้โหบาลาคัตมาแต่ไกลเลยนะผมเรนเจอร์ตัวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมตัวนี้ใช้ได้นะผมเนื่องจากว่าเป็นตัวที่แบบผมก็มองว่ายังเอามาใช้งานได้เหมือนกัน ก็เป็นกลุ่มความสามารถที่แปลกๆไปนิดนึง แต่ผมก็มองว่าใช้งานได้ผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อ่ะก็มาลุ้นกันต่อว่าผมจะเปิดได้ไหมสำหรับตัวของหุ่นไลกาโอ้โหซูเปอร์เลียวนาด8ดาว ตัวนี้ผมกุมขมับเลยนะผมเพราะว่า rate การออกเท่าที่ผมไปดูมา rate การออกน้อยกว่าตัวแบบ7ดาวด้วยซ้ำนะผมแต่ออกดีมากผมโอ้โห เรนเจอร์ตัวนี้ก็ตามนั้นเลยนะผมกบมา5ตัวสุดท้ายถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมเนื่องจากว่า ID นี้ผมก็พอที่จะมีเรนเจอร์พื้นฐานอยู่บ้างนะผมแต่ผมไม่ค่อยได้ปั้นสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้แบบเล่น combo จริงๆจังๆโอ้โหอมยิ้มหมาป่าเรนเจอร์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังพอถูถ่ายได้อยู่นะผมแต่ถ้าเป็น ID ระดับนี้แล้วผมย่อยทิ้งเท่านั้นนะผมอ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมเปิดมาก็หลายสิบการ์ดเปิดไม่ได้ตามเคยเลย เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ดีถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าต่าง IDO เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยว่า ID นี้ก็เปิดได้โคลาโบรอบที่แล้วเหมือนกันผมก็เปิดได้ทางของอาจารย์เลเกนมา แต่ยังไม่ได้ปั้น max เลยนะผมก็ไม่น่าจะได้ปั้น max แล้วแหละสำหรับอาจารย์เลเกนนะผมเนื่องจากว่าผมปั้นไปใน ID ของ Alice ไปแล้วนะผมมาเดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันเลยนะผมว่า ID นี้จะเปิดได้ทางด้านของมูลหุ่นไลกาไหมเนื่องจากว่า ID นี้ไม่ค่อยมีเกียร์ลดแร่นะผมแล้วก็ตัวหลักของผมที่เป็นตัวของแอมิเลียนะผมตอนนี้คือขาดวัตถุดิบในการอัพเกียร์ค่อนข้างที่เยอะมากๆผมต้องการเรนเจอร์ตัวนี้มาเสริมทีม ให้ปล่อยตัวของแอมิเลียกับน้องอันเบโดมาแบกทีมให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองมาเดี๋ยวก็จะมาลุ้นกันเลยนะผมว่าผมจะเปิดได้ไหมคลิปนี้นะผมตั้งแต่ผมเปิดมาผมยังเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวใหม่ในรอบนี้ก็ค่อนข้างที่เกลือหนักมากนะผมไม่รู้ว่าช่วงที่ผมเปิดเป็นช่วงที่แบบของหมดสต็อกหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะผมโอ้โหน่าจะพูดมากเกินไปนะผมกรรมการแจกใบเหลืองแดนมาแต่ไกลเลยนะผมอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวเกลือแห่งตู้กาชาตัวใหม่นะผมหรือว่าเป็นตัว gen ใหม่ของรอบนี้นั่นเองอ่ะก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีตัวเกลือตัวไหนเพิ่มเข้ามาอีกแต่ที่รู้ๆคือน่าจะมีเยอะกว่านี้นะผมอ่ะหลังๆมาก็เห็นได้ว่าตัวเกมได้ทำการเอา7ดาวทยอยออกไปทีละนิดแล้วนะผมตอนนี้อ่ะตัวถัดมาได้เป็นราชินีแห่งดวงใจอลิสนะผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถทำ P100 ได้แล้วแต่ว่าใครจะทำเลยอ่ะก็คลิปทำ P100 ผมก็ยังไม่ได้ทำให้เลยนะผมเพราะว่า patch นี้หรือว่าณปัจจุบันนี้นะผมที่อัปเดตเกียร์9ดาวเข้ามาก็ อ่ะเกียร์8ดาวเข้ามาผมก็ยังไม่ได้บอกเลยนะผมว่าตอนนี้ทำแบบตัว P100 ยังไงนะผมอ่ะ โอ้โหกรรมการแดนตัวที่2นะผมโอ้โหรอบนี้ถ้าได้แดนอีกครั้งหนึ่งผมน่าจะหยุดแล้วนะผมสำหรับการเปิดกาชารอบนี้ก็ไม่รู้ว่าโอกาสในการออกของตัวใหม่มันเยอะหรือน้อยขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ที่รู้ๆคือแดนมาเยอะมากๆอ่ะดัมปี้บุตรชัยมังกรตัวนี้ก็ทำ P100 ได้เหมือนกันแต่แล้วแต่ว่าใครอยากจะทำนะผมเพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ก็หาตัวจับได้ยากเหมือนกันอ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมตั้งแต่ที่ผมเปิดมาไม่ได้เรนเจอร์ตัวใหม่เลยก็ท้อมากๆนะผมแต่ก็ท้อแต่ไม่ถอยนะผมเดี๋ยวก็ค่อยหารูบี้หรือตัวกาชามาเปิดกันต่อนะผมโอ้โหได้สาวน้อยคีย์บอร์ดอ่ะก็ตามนั้นเลยนะผมไอดีนี้เกลือตามเคยนะผมก็สำหรับใครที่เกลือแบบนี้นะผมแล้วก็อยากหาช่องทางในการเติม Ruby Ranger ก็ขอแนะนำ In Black M เติมเกมเลยนะผมก็สำหรับใครที่แบบอยากจะเติมแพ็กเกจในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมากนะผมก็ไปเติมก็ได้ที่เพจนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆหรือว่าแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ผมค่อนข้างที่ถูกมากๆโดยเฉพาะแพ็กเกจอ่ะ988 Ruby นะผมในราคาเพียงแค่ 1,350 บาทเพียงเท่านั้นนะผมค่อนข้างที่ถูกมากๆเติมเยอะลดเยอะนะผมสำหรับเพจนี้ลดสูงสุดถึง 30% นั่นเองสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันต่อนะผมก็จะถล่มเปิดกันต่อยาวๆเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ